สวัสดีครับ วันนี้ Suzuki Swift นะครับ ติดชุดลากพ่วงตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้ใช้ลากเรือลากเจ็ตสกีลากเทรลเลอร์ได้นะครับ หัวบอลเองนะครับ จะเป็นขนาด 50 มิลนะครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ ใช้ใส่ rack จักรยานนะครับ หรือว่าเทรลเลอร์ลากต่างๆนะครับ ลากมอไซค์นะครับ พร้อมกับระบบไฟ 7 pin นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวชุดลากนะครับ สามารถถอดเก็บได้นะครับ เมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับ จะมีตาเกลียวล็อกไว้ให้นะครับ แค่ดึงสลักออกแล้วก็สามารถถอดเก็บได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวชุดลากเองนะครับ จะซ่อนอยู่ในรถนะครับ ไม่ยื่นออกมานอกตัวรถเยอะนะครับ ยื่นออกมาแค่ส่วนที่ใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ